สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็ เดี๋ยววันนี้ส.เกษตรวันหยุดพยากรณ์อากาศ พาทุกท่านมาดู โอกาสที่จะเกิดในส่วนของฝนในช่วง เทศกาลสงกรานต์นะครับซึ่งเป็นช่วงที่อากาศกำลังร้อนแล้วก็ ประชาชนกำลังมีความสุขกับการเฉลิมฉลองในส่วนของ เทศกาลสงกรานต์ซึ่งถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่มีการจัดงานเต็มรูปแบบทุกจังหวัดนะครับ เดี๋ยวมาดูนะว่าพื้นที่ไหนบ้างนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดในส่วนของ ฝน หรือว่าอาจจะรุนแรงถึงขั้นเป็นพายุฤดูร้อนหรือว่าลมกระโชกแรงฝนฟ้าคะนองนะครับเดี๋ยวมาดูนะครับ ในช่วงวันนี้วันแรกนะครับวันสงกรานต์สงกรานต์ปีนี้ก็คือ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า นะครับเป็นช่วงวันหยุดนะครับ เทศกาลหยุดยาว ในช่วงวันที่สิบสามเนี่ยก็ลักษณะอากาศสภาพทั่วไปก็คือยังร้อนครับ ยังร้อนแล้วก็มีโอกาสเกิดฝนเล็กน้อยแถวภาคตะวันออกนะครับ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วนนะครับแถวริมนะครับแถวอุบลราชธานีแถวจันทบุรีตราด ระยองชลบุรีอะไรแถวนั้นนะครับในช่วงวันวันนี้ช่วงบ่ายนะวันที่สิบสามเนี่ยนะครับ โอกาสเกิดเล็กน้อยนะครับแล้วก็ พอช่วงสายก็ยังอยู่แถวเดิมนะครับแถวอีสานใต้กับตะวันออกนะครับ หลังจากนั้นก็หายไปไปดูวันศุกร์ที่สิบสี่นะครับ ช่วงเช้านี่แดดจ้านะครับช่วงเช้าก็เป็นช่วงที่ อากาศร้อนนะครับเหมาะสำหรับ เทศกาลสงกรานต์ในช่วงนี้นะครับ ก็หลายๆพื้นที่ก็จัดงานนะครับ เดี๋ยวไปดูช่วงบ่ายช่วงบ่ายก็ยังไม่มีฝนก็มีโอกาสเกิดแถวจุดเดิมครับแถวภาคตะวันออกนะครับ ชลบุรีระยองจันทบุรีตราดแถวนั้นนะครับนี่มีโอกาสจะเกิดนะครับในช่วงของวัน ศุกร์ที่สิบสี่ช่วงบ่ายบ่ายแก่ๆก็ยังมีโอกาสที่จะเกิดได้หลายพื้นที่เหมือนกันนะครับย้ำว่าเป็นโอกาสที่จะเกิดนะครับเนื่องจากว่าเป็นการ พยากรณ์ล่วงหน้าซึ่งช่วงอากาศฝนฟ้าในช่วงหน้าแล้งหรือว่าฤดูร้อนเนี่ยก็ อาจจะ ไม่ไม่ไม่แม่นยำนะครับที่ผ่านมาเพราะว่ามีองค์ประกอบอื่น ไม่เหมือนกับในช่วงหน้ามรสุมนะครับ แล้วก็ไปดูช่วงวันเสาร์ที่สิบห้านะครับ วันเสาร์ที่สิบห้าช่วงบ่ายนะครับช่วงบ่ายอ่าดูนะครับ ประมาณ บ่ายสามนะครับมีโอกาส ค่อนข้างจะสูงนะครับย้ำว่ามีโอกาสนะครับค่อนข้างจะสูงที่จะเกิดฝนฟ้าคะนองในหลายๆพื้นที่นะครับโดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้านตะวันออกนู้นนะครับ ก็โซนนี้นะครับถ้าซูมเข้าไปก็จะเห็นว่าหลายๆพื้นที่แถวอุบลมุกดาหารนครพนมนะครับ แถวสุรินทร์ขอนแก่นบางส่วนนะครับอุดรบางส่วนก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนได้บึงกาฬนะครับ แล้วก็นครราชสีมาเนี่ยนะครับ มีโอกาสนะครับย้ำว่ามีโอกาสแต่ว่าไม่ใช่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ลักษณะการเกิดก็ จะเกิดพื้นที่ไม่ค่อยจะเยอะนะครับจะกินพื้นที่ไม่เยอะนะครับนี่คือในส่วนของวันอาทิตย์นะครับช่วงประมาณบ่ายสามก็ฝนก็จะครอบคลุมค่อนข้างจะเยอะนะครับถ้าดูจากโมเดลที่ศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปได้ได้ทำข้อมูลไว้นะครับ พอช่วงค่ำก็ยังแช่อยู่แถวเดิมนะครับวันเพราะฉะนั้นวันที่สิบห้ามีโอกาสสูงเหมือนกันนะครับที่จะเกิดลักษณะลม ลมฟ้าลมกระโชกแรงแล้วก็ฝนฟ้าคะนองนะครับในส่วนของวันที่สิบห้านะครับ ไปดูวันที่สิบหกบ้างนะครับวันที่สิบห้าเป็นวันสุดท้ายของสงกรานต์นะครับพอวันที่สิบหกนะครับ วันที่สิบหกก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับที่มีโอกาสที่จะเกิดฝนเยอะนะครับโดยเฉพาะโซนตะวันออกแล้วก็อีสานตอนล่างในช่วงเช้าเนี่ยนะครับจะเห็นว่า สีแดงเข้มแม้กระทั่งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับแถวตะวันออกสระแก้วสุรินทร์โคราชศรีสะเกษแถวนี้มีโอกาสจะเกิดนะครับ ในส่วนของช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่สิบหกช่วงเช้านะครับ แล้วก็พอช่วงบ่ายก็ช่วงสายนะครับช่วง สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดนาฬิกาก็ เลื่อนไปทางด้านภาคกลางตอนบนนะครับแถวเพชรบูรณ์นครสวรรค์สุโขทัยพระนครศรีอยุธยารวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแล้วก็ภาคตะวันตกนะครับ ราชบุรีกาญจนบุรีอะไรแถวนี้นะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับในส่วนของวันอาทิตย์นะครับ ช่วง ตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเป็นต้นไปนะครับแล้วก็พอช่วงสายๆก็ยังบ่ายก็ยังแช่อยู่ที่เดิมนะครับสีเหลืองเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดลมแรงนะครับ พอช่วง สี่โมงเย็นจะสังเกตว่าเลื่อนไปด้านตะวันตกแล้วนะครับโอกาสที่จะเกิดสูงนะครับสีแดงเนี่ยครับ แถวพิษณุโลก อุ้มผางตากแม่สอดตากอย่างนี้นะแถวนี้นะครับโซนนี้ก็ มีโอกาสที่จะเกิดนะครับกำแพงเพชรตากนี่นะครับสวรรคโลก โซนนี้ก็จะทองผาภูมิแถวนี้นะครับโอกาสที่จะเกิดย้ำว่ามีโอกาสนะครับแต่ว่า ลักษณะการเกิดก็จะกินพื้นที่แคบนะครับสวนผึ้งอย่างนี้ภาคตะวันออกเช่นเดิมกรุงเทพและปริมณฑลก็มีโอกาสนะครับตรงนี้ฉะเชิงเทราชลบุรี แล้วก็ปราจีนปากช่องนะปากช่อง แล้วก็ขึ้นไปด้านบนนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดในช่วงวันอาทิตย์ที่สิบหกนะครับเพราะฉะนั้น วันอาทิตย์ที่สิบหกน่าจะเป็นวันที่มีโอกาสเกิดมากที่สุดนะครับแล้วก็อยู่แช่ไปนะครับ แล้วก็ไปดูช่วง ในส่วนของโอกาสที่จะเกิดในส่วนของพายุสายฟ้านะครับ ในวันอาทิตย์จะสังเกตว่าเดี๋ยวไปไล่มาดูตั้งแต่วันที่วันวันพฤหัสนะครับวันที่สิบสามวันแรกของสงกรานต์นะครับ ช่วงสิบโมงก็มีโอกาสที่จะเกิดอยู่โซนนี้นะครับอีสานล่างอีสานตะวันออกแล้วก็ภาคตะวันออกนะครับ ก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับ พอช่วงบ่ายก็ยังอยู่แถวจุดเดิมนะครับวันพฤหัสที่สิบสามวันแรกของเทศกาลสงกรานต์นะครับ ก็มีโอกาสจะเกิดอยู่แถวนี้นะครับ แล้วก็ พอช่วงบ่ายก็ยังแช่อยู่ที่เดิมนะไปดูวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ที่สิบสี่นะครับ วันศุกร์ที่สิบสี่ก็ยังไม่ไม่เยอะแต่ว่าก็กระจายตัวบางส่วนมีโอกาสที่จะเกิดได้เช่นกันนะครับ ในส่วนของ หลายๆพื้นที่ทั้งภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางนะครับ แล้วก็ พอไปดูวัน มาดูวันเสาร์ที่สิบห้านะครับวันสุดท้ายของสงกรานต์เนี่ยก็จะครอบคลุมเกือบหมดนะครับในภาคอีสานมีโอกาสที่จะเกิดลักษณะพายุฤดูร้อนได้นะครับเนื่องจากว่าช่วงช่วงนี้จะมีมวลอากาศเย็นอีกระยะระลอกหนึ่งแผ่ลงมานะครับเพราะฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเกิด พายุฤดูร้อนได้ในช่วงนี้เช่นกันนะครับ นี่คือวันเสาร์ที่สิบห้าก็จะครอบคลุมเกือบเกือบหมดนะครับทั่วทุกพื้นที่นะครับในส่วนของภาคอีสานนะครับ ไปดูวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ ก็ ช่วงบ่าย จะเห็นว่าจุดแดงๆนะครับอยู่ตรงนี้นะครับแถว นครสวรรค์วิเชียรบุรีพระนครศรีอยุธยาอุ้มผางกรุงเทพและปริมณฑลนะครับแถวนี้นะครับในช่วงบ่าย พิษณุโลกหล่มสักนะครับ อุตรดิตถ์โซนนี้นะข้างล่างก็แถวหัวหินสวนผึ้งราชบุรีเพชรบุรีนี่นะครับมีโอกาสที่จะจะเกิดนะครับย้ำว่าเป็นโอกาสเฉยๆนะครับไม่ได้ ไม่ได้ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็มีความแปรปรวนค่อนข้างจะสูงในแง่ของการพยากรณ์นะครับ ก็เป็นข้อมูลจากศูนย์พยากรณ์อากาศระยะกลางยุโรปนะครับ หลังจากนั้นก็ พอช่วงค่ำนี่ก็ พิษณุโลกอุตรดิตถ์หล่มสักอมก๋อยเชียงใหม่นะครับเชียงใหม่ ปัวน่านนี้นะครับ อุดรธานีเลยแถวนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดนะครับ ทองผาภูมิพระนครศรีอยุธยาสระแก้วกรุงเทพและปริมณฑลนะครับ ก็เป็นช่วงวัน อาทิตย์ที่สิบหกนะครับน่าจะมีโอกาสเกิด ข้างล่างก็มาตั้งแต่ราชบุรีเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์มาจนถึงชุมพรนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดได้นะครับ ก็เป็นข้อมูลเป็นแนวทางนะครับดูลักษณะแล้วโมเดลก็ มีโอกาสที่จะเกิดนะครับในช่วง เทศกาลสงกรานต์นะครับหลายๆพื้นที่ก็ มีโอกาสที่จะได้รับในส่วนของปริมาณ ฝนนะครับก็เป็นข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่านนะครับเป็นแนวทางไว้พิจารณาเฉยนะครับก็ไม่ได้มีโอกาสที่จะเกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับในส่วนของช่อง YouTube สอเกษตรวันหยุดนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับการเกษตรและก็ปัจจัยการผลิตที่เกี่ยวข้องนะครับพี่ทุกท่านที่อยู่ในพื้นที่สีแดงก็อาจจะเฝ้าระวังไว้นิดนึงนะครับขอบคุณครับ